ถ้า
เลย
เมืองกาญนี่แม่น้ำเยอะมาก
มีที่นี่ก็จะมาซื้อ วัสดุอุปกรณ์ที่นี่นะครับไปสร้างบ้านเพราะได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ย
นี่
เป็นไง
เหมือนกับว่า รับเหมาก่อสร้างสร้างบ้านให้เลยด้วยซ้ำ
ใช่แล้ว
โอ้โหแบบว่า
ครับผม
สุดยอดจริงๆนะฮะ
เดี๋ยวคุณณเดชน์จะมาเดินที่นี่บ่อยๆนะคะ
ใช่แล้ว
ครับผม
ทุกท่านก็มาเดินกันนะคะจะได้เจอคุณณเดชน์
เพราะว่าคุณณเดชน์บอกว่าอยากมีบ้านอยู่ริมแม่น้ำที่เมืองกาญมีแม่น้ำเยอะมาก
ครับ
น้ำตก
เนาะแล้ว
ครับ
น้ำตกนี้
ก็มาซื้อของที่ยงเฮาด้วย
ครับผม
นะฮะเพราะว่ายงเฮานี่เข้าใจบ้านเข้าใจคุณจริงๆ
ใช่
ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีธุรกิจนี้อยู่มานานแล้วถึง40 กว่าปีเลยนะครับ
40 กว่า
ใช่
ผมโอ้โห
ปีแล้วครับผม
แล้ว
ต้องแบบว่านับถือจริงๆว่าเป็นครอบครัว ที่แข็งแกร่งมากๆนะในเรื่อง
ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
ของการทำธุรกิจด้วยนะครับผมครับ
วันนี้ชาวเมืองกาญจนบุรีก็ดีใจมากๆนะครับที่วันนี้คุณณเดชน์ได้ให้เกียรติมาร่วมงานเปิดร้านยงเฮาส์ของพวกเราในวันนี้
ดีใจมากๆเลย ยงเท้าของเราแห่ง
ครับผมยินดี
นะครับ
นี้
ครับยินดีครับ
แล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ย
ค่ะ
เราได้มีการประชาสัมพันธ์ออกไปว่า
ครับ
ท่านใดก็แล้วแต่เนี่ยที่ได้มีการสั่งซื้อมีการซื้อสินค้า
ยอดซื้อสูงสุด
สูงสุด3 ท่าน
3 ท่าน
นะครับจะได้มีโอกาสได้ขึ้นมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปคู่
อ๋อครับ
กับคุณณเดชน์ด้วย
กับคุณณเดชน์ด้วย
ครับยินดีครับผม
เดี๋ยวขอคุณณเดชน์โอบเขาสักทีได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับได้
ขอเรียนก่อนด้วยได้ไหม
อะไรนะ
ขอเรียนก่อนด้วยได้ไหม
หนูซื้ออะไรบ้าง
เดี๋ยวหนูไปซื้อเลยตอนนี้
นี่จะประกาศเป็นทะเบียนรถอีกไหมครับ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ไม่ใช่แล้วโอเค
ไม่มีทะเบียนให้
แล้วไม่ต้อง
นะครับ
คุณณเดชน์ประกาศชื่อที่มียอดซื้อสูงสุดดีกว่าท่านแรกค่ะ
ท่านแรกครับผม
ท่านแรกครับคุณเทวินสมบูรณ์ครับคุณเทวิน
เอ้ยเย่
เอ่ย
สมบูรณ์นะครับผม
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับคุณเทวินครับขอเชิญขึ้นมา
คุณเทวินอยู่ไหนฮะเชิญ
คุณเทวินขึ้นมา
เลยครับ
เลยครับ
ก่อนนะ
ท่านต่อมานะครับผม
ท่านต่อมานะครับผมคุณสิริการจิตนิยมครับคุณสิริ
คุณสิริการจิต
คุณสิริ
การจิต
นิยม
การจิต
นิยม
ครับ
นิยมนะคะ
นะครับ ท่านต่อไปครับคุณนิดาโกศรครับผมคุณ
โกสอนนะคะ
โกศล
นิดาโกศรครับผม
โกศลมาฮะ
โกศลนะ
โกศลครับผม
โกศลนะครับขออภัยครับ
คุณนิดาโกศลนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านนี้นะครับทั้งสามท่านนี้ผมมั่นใจว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่อยากซื้อเยอะขนาดนี้หรือเปล่า
แต่รู้ว่าถ้าซื้อเยอะอย่างนี้แล้วได้มาถ่ายรูปกับคุณณเดชน์นะคะ
นะฮะ คุ้มมาก
คุ้มมากจริงๆ
ได้ใกล้วันนี้นี่โอบเลย
ออบเลยนะคะ
ครับผมเดี๋ยวขอถ่ายทีละคนนะครับขอถ่ายรูปทีละคน
อยากได้อย่างนี้ไหม
ที่คุณอะไรครับ
เข้าไปซื้อของข้างในแล้ว
คุณอะไรครับคุณอะไรครับ คุณอะไรครับ
สิริการคุณสิริการ
คุณสิริการนะครับเดี๋ยวให้คุณสิริการถ่ายรูปก่อนนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอเคได้ครับ
สื่อมวลชนเราอยู่ไหนสื่อมวลชนเรา
มองก็ด้านนู้นครับมองเชิญด้านหน้าเลยครับเชิญด้านหน้าครับ
ด้านไหนเอ่ยอ๋อด้านโน้นนะคะ
มองกล้องสีดำนะฮะ
โอบครับโอบได้ครับโอบได้เลยนะครับ
จับได้หมดนะคะจับได้หมด
เห็นไหมซื้อของที่ยงเฮาเนี่ย
คุ้มไหมเอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวพี่เทวินจะทำบ้าง
เดี๋ยวบอกก่อนนะน้องๆคนอื่นขึ้นมาห้ามทำแบบคุณพี่เด็ดขาดนะ
นะนี่
เพราะว่า นี่เหมือนคุณแม่นะฮะ
คุณณเดชน์ครับไอ้น้องผมนี่มันตาร้อนสุดๆ
เดี๋ยวเรามีเสื้อมอบให้ด้วยครับผม
ให้ด้วยมีลายเซ็นคุณณเดชน์นะคะ
มีเสื้อมอบให้ด้วยครับมีเสื้อมอบให้ด้วยนะครับมอบเสื้อด้วยนะครับ นะครับมองกล้องนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวคุณนิดาอนุญาตครับอย่างนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับคุณสิริการครับ
ยินดีด้วยนะคะ
อยู่ก่อนนะครับอยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวลงพร้อมกันนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาบ้างใช่ไหมเอาบ้างเอาแทนฉันด้วย เผื่อฉันด้วย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะบอกให้ซื้อเยอะๆไม่เชื่อ
<laughs> เสียดายไม่ใช่เนาะลูกนี้ฉันได้ซื้อหมดนี่เยอะใช่ไหม
เห็นแล้วเป็นไงน้ำลายไหล น้ำลายไหลกันไปเห็นไหม
นะครับขอบคุณมากครับคุณเทวินครับคุณเทวินผมอนุญาตให้ทำเหมือนพี่สิริการนะครับจะกอดจะจูบจะลูบจะคำได้เลย
พี่เทวินบอกว่าวันนี้พี่รู้แล้วว่าพี่ต้องการอะไร
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวพี่เทวินทำเสร็จปุ๊บฟ้าผ่าเลย นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเธอเอาคุณนิดาไปไหนแล้วครับ
คุณเนี่ย
ลงไปแล้วเหรอครับ โอเคขอบคุณมากนะครับทั้งสามท่านขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมา
ขอบคุณทั้งสามท่านและขอบคุณนะคะ
ครับผมยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับขอเชิญไว้ทั้งสามท่านด้วยครับ
กครับ นะครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือถือเป็นการขอบคุณนะครับที่คุณณเดชน์เนี่ยวันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมงานเปิดร้านยงเฮาส์เข้าใจบ้านเข้าใจคุณกับพวกเราในวันนี้นะครับผมเป็น
ครับ
ค่ะ
ข่าวแฟนคลับครับผมหน่อยครับ
ครับผม
<laughs> นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากคุณสันเพชรสฤษดิ์อัฐกรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทในเครือยงกรุ๊ปนะครับผมขึ้นมาเป็นผู้มอบดอกไม้แล้วก็ของที่ระลึกให้กับคุณณเดชน์ด้วยนะครับผม
ขอบคุณแฟนคลับ ค่ะ เดี๋ยวขอเชิญเฮียสันเพชรนะคะ
นะครับเครือยงกรุ๊ปนี้ก็มีแบบกิจการหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำคอนกรีตแผ่นพื้น
เฮียมาแล้ว
ครับผม
มากมายหลายสิ่งเลยจริงๆนะคะแล้วของของเราเนี่ยครบวงจรเลยทีเดียว
อ๋อลูกค้าไม่ได้ นะครับ นะมีอุปกรณ์ก่อสร้างทุกอย่างนะครับแล้วก็เป็นผู้อยู่ในวงการนี้มาตลอดกว่า 40 ปีนะครับคุณสันเพชรสฤษดิ์อัฐกรครับผม หรือว่าเฮียสันเพชรของพวกเรานั่นเองนะครับ ได้เก็บแจกเสื้อหน่อยไหมครับ วันนี้มีเสื้ออีกกี่ตัวครับตอนนี้
ไหนอีกกี่ตัวเอ่ยทีมงานคะ
มีเสื้ออีกกี่ตัวนะครับ
มีเสื้อที่มีลายเซ็นคุณณเดชน์ด้วย
เอาคนข้างหน้านะข้างหลังไม่ต้องนะฮะเดี๋ยวให้ถ่ายว่าน่าจะรู้กันหมดแล้วเนาะ
อันนี้ดีกว่าผม
ทายว่าอะไรคะ
เดี๋ยวคุณณเดชน์ทายดีกว่า
ตอนนี้จะมีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่นะฮะชื่อเรื่องว่า
อุ้ย
Rising Sun นะครับผมชื่อเรื่องว่า Rising Sun
Rising Sun
ครับ
อยากจะทราบว่าละครเรื่องนี้ครับผม
ครับ
ได้บทประพันธ์ มาจากเรื่องอะไรบ้างครับทั้งหมดนะ ชื่อคนเขียนเนี่ยชื่อว่าคุณนารานะครับผมแล้วมีทั้งหมด3เล่มด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมเป็นหนังสือที่เป็นรวมเรื่อง Rising Sun
ครับ
3เล่มอยากถามว่าอย่าเพิ่งตอบนะฮะอยากถามว่าถามมาข้างนี้ด้วยนะครับอยากถามว่าแต่ละหนังสือครับมีชื่อเรื่องว่าอะไรบ้าง
ค่ะ
อะไรบ้างมี3ตัว1เล่มให้1ตัว
ครับผม
เล่มละตัว
1 เล่มให้1ตัว ชื่ออะไรฮะ
ฝั่งนี้มีใครรู้บ้างหรือเปล่า
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาคุณใส่แว่นเนี่ย
เดี๋ยว
ผมรู้แน่นอนรู้แน่นอนี่
น มาจากกรุงเทพฮะ
อ๋ออันนี้แฟนคลับ
อันนี้ได้บ่อยแล้ว
ได้ไปแล้ว
อันนี้ไม่ให้เขาไม่ให้เขา
กลุ่มนี้ได้บ่อยแล้ว
ให้คุณณเดชน์เลือกเลยค่ะ
นี่ไง NY เนี่ย NY
นี่เห็นน้องคนนี้
เรื่องไหนเรื่องอะไรฮะเรื่องไหนครับ
3เรื่องนะจ๊ะคนสวย ได้2เรื่องไม่ได้ต้อง3เรื่องครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ลูกต้องสามเรื่อง
สามเรื่องสามเรื่อง
3เรื่องนะครับ
สามเรื่องสามเรื่อง
รู้ไหมฮะ 3เรื่องนะครับ สามเรื่องนะฮะ
เอามาตัว
ขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญตรงนี้ครับเชิญ
น้องทำหน้าบู้เลยทีเดียวได้สองเรื่องเองอ่ะ
เดี๋ยวผมนี่นะผมเจอได้อีกคนหนึ่ง
คุณ ณเดชน์ครับคุณณเดชน์ครับคุณณเดชน์ครับ
เชิญครับเชิญครับ ครับผม
คุณณเดชน์ครับให้น้องเขาหน่อยแล้วกันฮะน้องเขาหน้าบู้มากเลย
น้องหน้าบู้
ให้ไปสักตัวแล้วกัน
แล้วมีอีกตัวไหมอ่ะ
มีอีกหลายตัวฮะ
มี
มีอีกครับมีอีก
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ถ่ายรูปเป็นที่ระทึก
ขอบคุณครับผม
เป็นไงเป็นไง
น้องบอกว่าหนูอุตส่าห์รู้ทั้งสองเรื่องแล้วเนาะอุตส่าห์รู้ทั้งสองเรื่องแล้วคุณณเดชน์นั่งโอ้ย
อ๋อตาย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 
รู้เรื่องชื่ออะไรครับชื่อเรื่องอะไร
นี่มาจากไหนเนี่ย
ชื่อแนนค่ะมีแอบมาด้วยข้างใน
ฮะ ไม่ใช่ครับชื่อเรื่องครับ
ชื่อเรื่องรอยรักฮักเล่นตะวันรอยฝันตะวันเดือดสายเลือดแดนตะวัน
โอ้โห
ถูกต้องนะครับผม
ขอเสื้อ
แล้วดูน้องก็พยายามที่จะมุดไปตรงนี้มากเลยนะฮะ
น้องพยายามมาก
เอาเสื้อมาให้น้องก็เลยครับ
โอเคครับน้องพยายามสุดๆนะครับ
น้องพยายามมากจริง
เชิญครับเชิญ มีลายเซ็นเอาขอลายเซ็นให้หน่อยนะครับ
โอ้มีลายเซ็นด้วยนะคะตายตายตายน้องเอ้ย
มุดมีตัวไหนมุดมาอีกไหมเนี่ย
มีอีกไหม อย่าพึ่งนะคะ
อ่ะ
อุตส่าห์มากเลย
เดี๋ยวเวทีพัง
มีคำถามไหมครับคุณณเดชน์ครับ
คำถามมีคำถามหนึ่งนะฮะ
มีไหม ตอนนี้มีผลงานอื่นอะไรอีกบ้างตอนนี้
จริงๆก็มีเรื่องนี้ครับ Rising Sun แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งกำลังจะเปิดแล้วครับ
ครับ อะไรเปิดแล้ว
ใช่เล่นเป็นฝาแฝด
นี่มันฝาแฝดด้วย
ฝาแฝดด้วย
ฝาแฝดด้วย
คือ คนหนึ่งดี อีกคนหนึ่งดีกว่า
ยังไงยังไง
ไม่ เรื่องค่อนข้างที่สลับซับซ้อนนะต้อง
สลับ
ครับผม
ติดตามดูใช่
ซับซ้อนด้วยซ่อนเงื่อนด้วยทรยศนะคะ
ครับ เรามีเสื้อแจกไหมครับ
มีอีกค่ะมีอีกค่ะ
มีไหมฮะ
โอเคได้ครับได้ครับ โอเคนี่ตัวสุดท้าย
คุณณเดชน์ลองทดสอบดูว่าแฟนคลับคุณณเดชน์เนี่ยรู้เรื่องคุณณเดชน์ได้ดีแค่ไหน
ใช่แล้ว
อยากจะถามว่าละครเรื่อง เกมร้ายเกมรักนะครับ
ครับ
เกมร้ายเกมรัก
เคยมาถ่ายละครนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
อ่ะ
อยากถามว่า น้ำตกนะฮะ น้ำตกนะครับนั่นไง
เมื่อกี้บอกไปแล้วด้วย
อยากถามว่าโอ้คนกาญเนี่ยจะไม่รู้นะอยากถามว่าน้ำตกที่ใช้ถ่ายในเรื่องนะครับ
ตาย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 
ครับ
ชื่อว่าน้ำตกอะไรครับ
อ้าว
ถามว่าชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นไหน
ชั้นไหน
ไหน
อ่ะจริงๆ
คุณณเดชน์ถ่ายชั้นไหนชั้นอะไรนะ
ตอบกันได้ไหมคะ
ชั้น3 <laughs> ชั้น4
โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วชั้นไหนเนี่ย
ชั้น 2ชั้นอะไรฮะชั้นอะไรฮะ
ฉันรักเธอฮะ
เย้
เดี๋ยวถามจริงๆอะผมก็ไม่รู้ว่าชั้นไหนแต่ชั้นที่มันมีโขดหินน่ะ ชั้นไหนอะ
ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นไหนชั้น4
ชั้นสี่เหรอ
ชั้น7ชั้น7
ชั้น 7
อันนั้นสวรรค์ชั้น7แล้วฮะ
อ้อ
ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้น7เหรอ
ชั้น7อ๋อแฟนคลับยืนยันชั้น 7ต้องให้
ชั้น 7
ชั้น 7
น้องคนไหนชั้นไม่ใช่แค่ตอบชั้น7นะฮะชั้นนี้ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนคำถามก่อนเปลี่ยนคำถามก่อน
แฟนคลับ ยืนยัน อันนี้ก่อนแฟนคลับนี้ยืนยันถูกต้องชั้น7 ใช่ไหมชั้น7 ใช่ไหม
เปลี่ยนคำถามแล้วเปลี่ยนคำถามแล้ว อันนี้คนร่วมตอบเยอะเหลือเกินโอเคขอบคุณมากชั้น
ชั้น7 แน่นอนเนาะ ครับเอา
คุณณเดชน์มีคำถามใหม่
7
ตามไปด้วยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวขออีกคำถามหนึ่งครับ
มีคำถามไหม
เปลี่ยนคำถามนะเปลี่ยนคำถามนะ